สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วนะครับ เลาะเป็นเลาะ channel นะครับรวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจนะครับเมื่อนี้นะครับผมพาพี่น้องมาทางบ้านโนนสุขสันต์ ตำบล ตำบลผมว่าแน่ใจหูแต่ว่าอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเมื่อนี้พาพี่น้องมาเบิง ถือว่าเป็นคอกที่มีงัวงามหลายตัวเลยนะครับเป็นงัวบราห์มัน จริงๆต้องการทำเป็นงัวไลเอฟนะครับซื้อมาแต่ละตัวช่วงงัวแพงๆนั่น ราคาแพงนะครับ แต่ว่าในเมื่อ ผลิตออกมาแล้วราคามันตกนะครับไอ้เรามีวิธีการ ที่จะเปลี่ยนแปลงการเลี้ยงนะครับจากงัวสวยงามเป็นจังไดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพี่
ผมชื่อวัฒนาปกนางครับ
คุณพี่วัฒนาเนาะ
ครับผม
ตรงนี้อยู่บ้าน
บ้านโนนสุขสันต์
บ้านโนนสุขสันต์ตำบล
ตำบลนาดี
นาดี
อำเภอนาเยีย
อำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้มีงัวทั้งหมด
ตัว ยี่สิบสี่ตัว
ยี่สิบสี่ตัว โอ้ยี่สิบสี่ตัวนี่เรามีแปลงหญ้าเยอะไหมพี่
เนี่ยครับหมดเลยครับนี่ที่เห็นนะ
โอ้แปลงหญ้า
ครับที่เห็นนะในสวน
ประมาณประมาณกี่ไร่
สามสิบกว่าไร่ครับ
สามสิบกว่าไร่นี่เป็นแปลงหญ้าได้หมดเลย
แต่ว่า ได้หมดเลยครับปล่อยวัวเข้ากินได้หมดเลยครับ
โอ้ในสวนก็คือสามารถปล่อยงัวเข้าไปกินได้
ครับผม
เป็นเครื่องตัดหญ้า
ครับ
เป็นเครื่องตัดหญ้า ชื่อฟาร์ม
ดวงใจฟาร์มเจริญครับ
ดวงใจฟาร์มเจริญนะครับบ้านโนนสุขสันต์เด้อพี่น้องเด้อความเป็นมาเป็นไปจังใดเฮาจังไปคุยกับอายกัน เป็นมาเป็นไปยังไงครับพี่ถึงถึงได้มาเลี้ยงวัวแบบนี้ครับ
ก็มาทำสวน มาจากเมืองกาญยกครัวมาจากเมืองกาญ
อ๋อพี่ไม่ใช่เป็นคนอุบล
แม่บ้านเป็น
อ๋อ
ครับ
<laughs> แม่บ้านเป็นคนอุบลใช่ไหมอ๋อ
ครับผม ก็เลยมาทำสวนทำสวนพุทรามะม่วง
ครับ อ่า
ละมุด ลำไย
ครับ
มะขามเทศ แล้วก็ปลูกข้าวข้าวในนา
อ๋อทำนา
ทำนาด้วยแล้วก็
มาทำสวน
ทำสวนปลูกกล้วย
อืม ปลูกกล้วย
ครับผม
ก็คือ
ทีนี้ว่าเดิมทีเริ่มแรกอะปลูกต้นไม้ใหม่
ครับ
มันต้องใช้ปุ๋ย
อ่า
ต้องใช้ปุ๋ยทีนี้ผมก็ไปซื้อขี้วัวเข้ามา
ไปซื้อขี้งัวมา
ครับซื้อขี้วัวมา <laughs> ซื้อมาห้าพัน
อ่า
กระสอบละสี่สิบบาท มาใส่ต้นไม้ยังไม่ทันได้เท่าไหร่ ไม่พอใส่ ซื้อมาอีกห้าพันเป็นหมื่นหนึ่งก็ยังไม่พอ
อ่า
ทีนี้วันนั้นผม หญ้าขึ้นผมก็มาตัดหญ้า ตัดตัดหญ้าใน
ในสวนอ่า
ในสวน ครับผม เหนื่อยมันร้อน
ครับ
<laughs> ก็เลยว่าเอ้า เราทำไมไม่ไปซื้อ วัวมาเลี้ยง
ไปซื้อเครื่องตัดหญ้า
กินหญ้า ครับกินหญ้าที่ตัดแล้วเอาขี้มันอะมาใช้ต้นไม้ไม้ผล
เออ เออ
ก็เลยมีมี มีแนวคิดแบบนี้
อืม
ทีแรกซื้อมาสองตัว
ครับ
ซื้อมาสองตัว สองตัวก็ตอนนั้นยังราคาก็ยังไม่ไม่ไม่แพง
ไม่แพงใช่ไหมช่วงช่วงซื้อมาใหม่ๆอ๋อพี่มาอยู่นี่มาเริ่มทำสวนนี่กี่ปีแล้วเนี่ย
ครับ ช่วงช่วงซื้อมาใหม่ๆไม่แพง สี่ปีครับ
สี่ปีโอ้ช่วงนั้นงัวยังไม่แพงเท่าไหร่ใช่ไหมอ๋อ
ยังไม่แพง ถ้ามาถ้าเริ่มแรกเลยถ้าว่าผมมาเริ่มแรกเลยถ้าว่า
ครับ
ตั้งใจจะเลี้ยงวัวตอนนั้นวัวยังไม่แพง
อืมก็คือมาจากการ
ครับผม
ตั้งใจว่าจะมาทำสวนเลี้ยงวัวเลยใช่ไหมครับ
ทำสวนอย่างเดียวยังไม่ได้พูดถึงเลี้ยงวัว
ทำโอ้ตั้งใจมาทำสวนอย่างเดียว
ครับ
แล้วอยู่ๆอยู่การก็อ๋อ
อยู่การที่มันน้อย
ทำไมถึง ที่มันน้อย
ครับ
อ๋อแล้วทำไมถึงได้กลับมาอยู่บ้านแฟนที่อุบล
ที่ ก็ว่าจะมาทำเกษตร
ว่าจะมาทำเกษตรใช่ไหม
ที่นี่มันที่มันเยอะกว่าที่นู่น
โอ้ที่มันเยอะกว่าใช่ไหม
ครับเลยก็เลย มา จะมาอยู่นี่สุขภาพดีนะ
สุขภาพดี
ทำงานได้ทั้งวัน
เนี่ย อากาศอย่างเงี้ยดีนะ
ครับผมไม่ถ้าอยู่ทางนู้นนะผมหายใจไม่จะไม่ค่อยออก
เอ้ามัน
มันเกี่ยวกับฝุ่น
ฝุ่นมันเยอะเหรอครับการหรือว่าพี่ทำงานเกี่ยวกับ
ฝุ่นนั่นแหละเกี่ยวกับฝุ่นเพราะว่างานก่อสร้างส่วนมากฝุ่น
ทำงานเกี่ยว งานก่อสร้างเนาะ
ครับผม
ก็คือคือหนีมลพิษมา
ครับต้องหยุดเลย
เออหนีมลพิษมามาอยู่ อีสานมาอยู่อุบล
ครับ
ก็คือตั้งใจมาทำสวน
ครับ
แต่ว่าจับพลัดจับผลูมา
ก็เลยได้มาเลี้ยงวัว ทีนี้เลี้ยงวัว
<laughs> ได้ เออ
เราไม่เป็นวัว เราเราไม่เคยเลี้ยงวัว
ไม่เป็น อ่า
ก็พาแม่บ้านไปซื้อวัว
อ่า
ทีนี้วัวตัวไหนที่เราจับได้เนี่ย
อือฮึ
มันเป็นวัวฟาร์ม
อ่า
มีราคาสูง
อ่า
เพราะว่าวัวแบบเนี้ยมันจะดื้อ
ครับอันนี้เป็นงัวพื้นบ้านใช่ไหม
ครับเนี่ยครับ
อ่า
มันจะดื้อ
เอออันนี้เป็นงัวลูกผสมชาโลเล่อ่า
ครับผม ครับมันจะดื้อ
อ่า
มันจับไม่ได้
ครับ
ที่จับได้ก็นี่ดินี่นั่น
นี่ ใหญ่ๆแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
นี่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 แบบใหญ่ๆแบบนี้มันมันมันไม่เขาเรียกว่ามันไม่แคะมันไม่เปลียวมันไม่ดื้อเนาะ
ครับ ไม่เปรียวมันมันเนี่ยเห็นไหม
เออนี่นี่นี่เออนี่
คนทำไมคนตัวเล็กจูงได้
เออเออเออ
ก็มันมันไม่ดื้อ
อ๋อมันไม่ดื้อ
ครับผมมันเชื่องเนี่ย
อืม
เนี่ยซื้อมาตัวละเก้าหมื่นไอ้ตัว ไอ้นั่นไอ้โดมเหรอ
ตัวนี้เก้าหมื่น
ไอ้นี่เก้าหมื่นครับ
ตอนนั้นหกหมื่นตัวเล็กติดแม่มา
ครับ
โอ้ติดติดแม่มาใช่ไหม
ติดแม่มา
แล้วเป็นโคมแมนบอเป็นเป็นโคมเนาะ
ครับเป็นโคม
อ่าค่ะ
เป็นโคมเนาะ
ห้า
ฮะ
นู่นแม่มัน
ไหนแม่มัน
คือ
นู่นค่ะ
โอ้ ตัวนี้
คือ ผมซื้อมาจากฟาร์มชูวิทย์
โอ
เพราะว่าผมซื้อมาทีแรกอ่ะ
้ อือฮึ
ผสมไม่ติดบ้าง
อืมอืมอืม
ผมก็มารักษาเอา
อืมอืม
มารักษาเอาจนผสมติดไอ้ตัวเนี้ย
ครับ
มันเป็นน้องสิง
อ่า
มันเป็นน้องสิง
ขาสิงน่องสิงอ่า
เอาผมก็ไม่รู้ว่าว่ามันเป็นน้องสิง
อ่านี่ เออเออเออ
ผมก็ ซื้อยามานวดซื้อสมุนไพรมานวดจนมันหาย
ครับ อืม
ผมจูงวัวมาคือคือผมจับมันได้ใช่ป่ะเป็นวัวมันเขาจะ
ครับ
ยืนปูนมากเปล่าก็ไม่รู้ขาเขาบวม
อ่าอ่าครับ
ขาตรงเนี้ยมันบวมเนี่ย
อืมอืม ข้อขาบวม
ครับ
ครับ
ทีนี้คนแก่เขาบอกเขาเห็น เขาบอก ไอ้ น้าโดนพ่อค้าหลอกแล้วเขาว่า วัวมันเป็นน้องสิง
เออ
ผมก็เอ้าเป็นน้องเป็นน้องสิงไงพ่อใหญ่นี่ไงเขาบอกเขาชี้ดู
เออ
ทีนี้มันมาเนี่ยมันมันยังไม่มีลูกตอนนั้นมันยังไม่มีลูกผมก็มาทานวดให้มันให้เขาเนี่ยทานวด
ครับ เออเออ
ซื้อน้ำมันมาทาให้เขา
ครับ
หาย
เออ
หายเนี่ยให้ลูกผมสองตัวแล้ว
เออ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งตัวหนึ่งแล้วก็ ซี วาย นู่นตัวแรกของเขา
ตัวนี้ใช่ไหม
ครับนั่น
ให้ลูกสองตัว
นั่นลูก ซี วาย
ตัวนี้พี่ซื้อมาเท่าไหร่นะ
ตัวนี้ผมซื้อมายังไม่แพงครับสองหมื่นสองหมื่นเก้า
ไม่ สองหมื่นสองหมื่นเก้า
ครับ ครับ
โอ้
ตัวแรกเลยครับ ตัวแรกที่ซื้อครับผม
ตัวแรกที่ซื้อใช่ไหม เห็นบอกว่าตอนแรกซื้อมาสองตัวก่อน
ครับอีกตัวอีกตัวผมขายไปแล้ว
อ๋อ อีกตัวนึงขายไปแล้ว
เพราะว่ามีคนเขาอยากได้ผมก็เลยให้ขายเขาไป
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยลูก
นี่
ซี วาย
นี่ตัวไหนนะ พาไปดูใกล้ๆหน่อย วันนี้ได้เข้าใกล้ชิดเลย เพราะว่า คอกเป็นคอกที่โล่งสบาย นี่
ครับ
ลูกตัวที่แรกหรือตัวที่สอง
นี่ตัวแรกครับลูกซีวายครับผม
ลูกตัวแรกใช่ไหม นี่กี่ปีแล้วเนี่ย
อันนี้เกือบสองปีแล้วครับ
เกือบสองปีแล้ว ยังไม่ได้ผสมเนาะ
ยังครับเป็นวัวสาวอยู่
นี่ลูก ซี วาย
ครับลูก ซี วายศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
ครับผม
อ่า นี่นี่นี่
ไม่ดื้อเลยเนี่ย
อืม
ไม่ต้องสวนสะพายเลยใส่นี่เขาก็อยู่แล้ว
แล้วไอ้เขามันได้แต่งไหม เขาได้ขุดไหม
ไอ้ตัวนี้ขาวแต่งครับแต่ง
เขาขุดเนาะ
ครับ
เขาขุดนี่คือลูกตัวแรก
ปศุสัตว์ ปศุสัตว์อำเภอเขามาทำให้
อ๋อครับ นี่คือลูกตัวแรก ตัวที่สองแล้วครับ
อุ๋ง จูงไอ้อ้วนมานี่
<laughs> ตัวผู้เหรอ
ตัวเมียครับ
ตัวเมียเหรอโอ้
เค เอฟ สามหนึ่งครับไอ้ตัวนั้นเค
เรียกไอ้อ้วนเลย
เอฟ สามหนึ่ง นี่ครับจูงมาพอดีเลยครับ
อ๋อกำลังจูงมาใช่ไหม
ครับผม
นี่ลูกตัวแรกนะครับพี่ซื้อตอนตอนงัวยังไม่ขึ้นใช่ไหมตัวเนี้ย
ครับ ครับใช่ครับ
อืมประมาณสี่ปีอะเนาะ
แล้วไอ้ตัวนั้น ตรวจท้องผ่านแล้ว
ตัวไหน
นี่นะครับ
ตัวนี้เหรอ
ตัวแม่ของครับ
อ๋อตัวแม่ตอนนี้ท้องอยู่ใช่ไหม
ท้อง
ผสมตัวไหนอยู่ครับเนี่ย
วากิวครับ
ฮะ
วากิว
ผสมวากิว
ครับตรวจท้องผ่านแล้ว
อ้าวผสมบราห์มันอยู่ดีๆ
ครับเปลี่ยน
ผ่ามาทำ งัวเนื้อ
วัวเนื้อครับเพราะว่าวัวแดงเราราคามันไปไม่รอดแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้นี่ครับ
งัวแดงราคาไปไม่รอด
ตัวนี้ก็วากิว
ตัวนี้ก็ผสมวากิวเหมือนกัน
ครับผมผ่านรอบแล้ว
อู้ ตัวนี้ที่พี่ซื้อมาใช่ไหม
ครับผม
เท่าไหร่นะ
เก้าหมื่น
เก้าหมื่น
ครับผม
ไม่ได้ผสมบราห์มันเลยเหรอ
ผสมนะครับลูกลูกเขาได้ตวงแล้วครับ
โอ้ลูกได้ตัวนึงนี่นี่มาแล้วไอ้อ้วนใช่ไหมตัวนี้
นี่ครับนี่ เค เอฟสามหนึ่งครับ
อ่า นี่ เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับผม
โอ้กี่เดือนแล้วเนี่ยถึงปีแล้วมั้งนี่เนาะ
อันนี้หกเดือนแล้วครับ
หกเดือน
ปียัง แปดเดือน
แปดเดือนอุ้ยตัวไหมพี่น้องนี่ โอ้
ครับ
แล้วอย่างนี้นะพี่ไม่ได้เปิดราคาขายเลยเหรอ
ยังครับยัง
ยังไม่ได้ขายใช่ไหม
ครับผมตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้ขายเลยครับมาข้ยายพันธุ์ครับ
โอ อ๋อซื้อมาเป็นแม่บล็อกไปก่อน
ครับ นี่ครับพี่สาวเขา
โอ้ เอื้อยกับน้องพี่ นี่เอื้อยนะครับนี่น้องนะครับพี่น้องนี่ นี่เป็น เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ
ครับผมตัวนี้เคส
ตัวนั้นซี วายศูนย์เก้าหก แม่ตอนนี้ผสมวากิวยูนะครับนี่ แล้วก็ จริงๆซื้อมาทั้งหมดนี่กี่ตัวครับพี่
ซื้อมาทีแรกห้าตัว
ห้าตัวเลยหลังจากที่ซื้อสองตัวมาแล้วนะ
ครับห้าตัว ครับผม ก็ซื้อมาเพิ่มตัวนี้
นี่ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
ครับตัวนี้ซื้อซื้อมาตอนนั้นยังยังเป็นแม่สาวอยู่
ครับ
ตัวนี้ก็ได้ลูก ลูกตวง ลูกเขาสวย
ตัวนี้เท่าไหร่พี่ซื้อมา
ครับลูก หกหมื่นหกหมื่นสอง
หกหมื่นสอง
นะครับลูกเขาไอ้ไอ้ไอ้ตัวอ้วนดำอ่ะ
เอาตัวดำนี่เหรอเอ้า
ครับผม
พี่ซื้อมาหกหมื่นสองแต่พี่มาผสมตัวนี้เป็นแองกัสหรือแบงกัส
ครับผมลูก แองกัสครับ
แองกัส
ครับผมเนี่ยครับ ตัวผู้
อ๋อ ผสมแองกัส ออกมาเป็นตัวเถิกพี่น้อง
ครับผม
กี่เดือนเนี่ยงัวกี่เดือน
อันนี้ สี่เดือนครับสี่เดือน
สี่เดือน
สี่จะเข้าห้าเดือน
<laughs> งัวสี่เดือนพี่น้อง
ครับ
งัวสี่เดือนนี่
วัวเนื้อไอ้นี่เกิดห่างกันอาทิตย์หนึ่ง
ตัวนี้ล่ะ ห่างกันอาทิตย์นึงก็สี่เดือนเหมือนกันแหละเนาะ
ครับ ไอ้ไอ้ตัวนี้เป็นพี่อาทิตย์หนึ่ง
เป็นพี่อาทิตย์นึงเดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อยนะครับนี่ เป็นยังไงพี่น้องนี่
ทีนี้ว่าหญ้าเยอะเราอัดให้เขากินเต็มที่เลย
ห่างกันอาทิตย์เดียวตัวนี้ก็เป็นแองกัสเหมือนกัน
แองกัสครับ
แม่ แม่เป็นตัวไหนอ่ะ
แม่ นู่นครับตัวด้านนอกนะครับ
โอ้ตัวอยู่ข้างนอก
ครับ
อืม
ไอ้ไอ้ตัวนี้น้องน้องไอ้ตัวนั้น น้องไอ้ไอ้ตัวนั้นครับ
ไหนน้องตัวแดงเนี่ยเหรอ
เนี่ย ครับน้องตัวแดง น้องน้องไอ้ตัวนี้
น้องตัวนี้
ครับผม
อ๋อ
ไอ้ตัวนี้ก็ได้ลูกลูกมาแล้วนี่ครับลูกมันตัวนี้ลูกมัน
ตัวนี้ได้ลูกสาวอีก
ครับผมลูกสาว
โอ้คือโชคดีแท้ล้นธรรมชาตินี่บอกลูกสาวมัน
ครับล้นธรรมชาติเลยครับ
ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอามันก็มีงัว
จูงบดจูงไว้ก่อน
งัวรุ่นนี้มีสองตัวเนี่ยเมื่อกี้พี่จูงเข้าไปตัวหนึ่ง
ครับมีมีทั้งหมดสี่ตัว
สี่ตัวเลยเหรอ
ครับผม
ตัวเมียทั้งหมดเลยเหรอ
ตัวเมียสาม
ป้าดก็มาโชคดีแท้ นี่เป็นลูกตัวไหนครับพี่จำได้ไหม
นี่ครับนี่
ไม่ไม่ตัวพ่อมันนะครับ
พ่อมัน บิ๊กโช
บิ๊กโช
ครับผม
โอ้ตอนแรกก็
ข้อ ข้อข้อที่ข้อที่นี้จะผสมหลอดทั้งหมดเลยครับ
โอ้
ไม่ไม่ไม่ได้ผสมตัว
ตอนแรกพี่ก็ตั้งใจทำบาร์มันนี่
ใช่ครับ
ทำบาร์มันว่าจะทำงัวแดงมาขาย
ใช่ครับ
แต่ว่า
ชอบชอบบามันชอบวัว
ชอบบาร์มันใช่ไหม
วัวแดง
อืมแต่ว่า
ทีนี้พอทำไปทำมา <coughs> ปศุสัตว์เขา อบรม
ครับ
อบรมผมก็ได้เลยเข้ากลุ่มกับคนอุบล
โคนินอุบลใช่ไหม
ครับผมจังหวัดเขาก็เลย
อืม
พูดให้ฟังว่าตอนนี้ มันมีโครงการอยู่ ที่ว่าเขาเนื้อแดงเรามันไปไม่ได้
เนื้อแดงไปไม่ได้
เขาก็จะ ครับผมเพราะว่ามันราคามันค่อนข้างจะถูก
อ่าอ่า
เขาก็เลยให้ไป <coughs> ทำไอ้เนื้อพรีเมียม
ครับ
เนื้อพรีเมียมทีนี้ของผมเนี่ย ผมจะเลี้ยง เลี้ยงกับเรียกวัวต้นน้ำ
อ่าอ่า
ส่งเขา
เลี้ยงวัวต้นน้ำก็คือไอ้ใช้พวกแม่แดงๆใหญ่ๆที่ซื้อมาตอนเนี้ยเป็นแม่บล็อกเลย
ใช่ครับใช่ ครับผมใช่
คือ
ใช้ได้เลย
หันเห
ครับ
จากการผลิตไอ้บราห์มันแดง
ครับ
ไล่เอฟ
ครับ
อ่าไปทำเป็น งัวเนื้อเกรดพรีเมียมเลย
ครับผม
โอ้ ทำไมพี่ไม่ใช้งัวอ่าพวก เล่พวกแบงกัสพวก แองกัสมาทำเป็นเป็นแม่บล็อกเลยล่ะครับพี่
ไม่ตอนนั้นเราตอนนั้นเรา มีแม่พันธุ์เป็นวัวแดงอยู่แล้วไง
โอ้
เพราะว่าตอนนั้นเราซื้อราคาสูงแล้ว
อืมอืม
ทีนี้ปศุสัตว์เขาบอกว่าเราใช้นี่เลยได้เลยบราห์มันเราได้เลย
ใช้ตัวนี้ได้เลย
ใช่ครับไม่ต้องลดซื้อใหม่
โอ้ ไม่ต้องโละซื้อใหม่
ครับผมในผสมมามันก็เป็น
ก็
ที่เห็นนะครับ
ก็ดีอะเนาะ
ก็ดีครับ
กินอัตราการแลกเนื้ออ้วนท้วนสมบูรณ์ดี
ครับผม
โอ้นี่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 ออกมาตอนนี้ที่ทำได้แล้วคือตอนนี้ที่ทำอยู่ก็คือมีแองกัสใช่ไหมครับพี่
ครับผมแองกัสกับวากิว
กับวากิวแต่วากิวนี่ผสมบ้างหรือยัง
ครับ วากิว วากิวตรวจท้องผ่านแล้วสองตัว
ตรวจท้องผ่านแล้วสองตัว
ครับผมแล้วก็รอตรวจท้องอีกสองตัว
อ๋อ
คือแม่นั้นแม่นั้นยังยังไม่ได้ตรวจท้องยังยังไม่ ยังไม่ได้ตรวจท้องว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ตัวนี้ก็เสียบวากิวไว้
ครับผม
เป็นลูกตัวไหนพี่จำได้ไหม วากิว
ตัวนี้ตัวนี้มันมันให้ให้ลูกมาสี่ตัวแล้ว
ไม่ไม่ไม่ไอในท้องอะหลอดที่เราเสียบเข้าไปนะเป็นเป็นพ่อตัวไหนวากิวอะ
อ๋อวากิวเป็นพ่อของโตเกียว
โตเกียวใช่ไหมโอ
ครับผมโตเกียว้พ่อไอแซน
เออพ่อไอแซนอีกใช่ไหม
ครับผม
ไอแซนดังนะช่วงนี้
ครับ
นี่เป็น
นี่แองกัสหมดเลยครับ
แองกัส
นี่นี่ลูกแม่เล่
ฮะ
นี่ลูกแม่เล่
นี่ก็แองกัสแต่แม่เป็นเล่ใช่ไหม
ครับผม
โอ้เอ้าอายุเท่าๆกันไหมนี่
เท่ากันครับ
สองตัวนี่ตัวขาวกับตัวดำอะ
ไอ ตัวตัวตัวดำแก่กว่าประมาณเดือนครับ
ประมาณเดือนนึง
ครับผม
อู้แต่ว่า แม่เล่
ครับ
ให้ลูกถือว่าเล็กกว่าแม่แม่โครงใหญ่เนาะ
ใช่ครับนี่นี่
แม่แดงโครงใหญ่ใช่ไหม
เนี่ยครับแม่แม่มันตัวนู้น
โอ้แม่มันอยู่ในคอกใช่ไหม
ครับผม ส่วนนี้ตัวนั้นอ่ะ
โอ้
ผมผมว่าผมจะใส่แองกัส
อ่าอ่าอ่า
ทีนี้เขาบอกว่าเอาวัวแดงไว้หน่อย
อืม
อ่ะได้ เค เอฟ เจ็ดสองนะครับตัวผู้
ได้ตัวผู้
<laughs> ครับผม โธ่ถ้าใส่แองกัสไปก็เป็นตัวผู้แล้วครับ
โอ้สบายเลยอีกหน่อยก็ขุน
ครับผม
ขายไอ้นั่นได้ใช่ไหม
ครับทีนี้ว่าวัวแดงอ่ะครับเนี่ย
ขายขายกลุ่มได้
เค เอฟ เจ็ดสอง
อืม
สวยนะถ้าถ้าเปรียบกับแองกัสแล้วแองกัสมันไปกว่า
แองกัสไปกว่าใช่ไหม
ครับผม
อันนี้เป็นพี่อยู่ใช่ไหมตัวนี้เป็นพี่ตัวดำอยู่
ครับเป็นพี่สองตัว
โอ้ นี่ก็ โอ้ยอย่างตัวนี้พี่ซื้อมาเท่าไหร่นะ แม่เนี้ย
ตัวนี้ซื้อมาเป็นโคมครับ นะสอง
เป็นโคมที่ว่าแสนกว่าบาทใช่ไหม
แสนห้า
โอ้แสนห้า ซื้อช่วงงัวแพงอะเนาะ
เพราะว่าผม ไปเอา ที่ชูวิทย์เลยว่า
อ๋อ
เขาคงไม่หลอกเราแน่
เออเออเออ
ก็จริงๆได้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 จริงครับ
ได้อยู่เนาะโครงออกมาให้ลูกส่งลูกอยู่เนาะ
ครับผม ครับ
นี่
แม่โครงใหญ่
อืม
ไอ้นั่นหลานเขานะ
นั่นหลานเขาใช่ไหม
ลูกลูกไอ้ตัวนู้น
ครับก็คือหลังจากที่ ตอนแรกพี่ตั้งใจจะทำเป็นงัวบรามันไล่เอฟขาย
ครับ ครับ
แต่ว่ามาตอนหลังราคามันไม่ไปใช่ไหม
ครับ
เพราะลงทุนซื้อแม่บล็อกก็มีแต่ตัวใหญ่ๆแพงๆแล้วราคามันไม่ไปก็เลยต้องเปลี่ยนแนว
ครับ ใช่ครับ
เบนเข็มมาทางงัวเนื้อเกรดพรีเมียม
ครับ
เพราะว่าได้ไปอบรมร่วมกับกลุ่มของคนอินอุบล
ครับ
แล้วก็ทางปศุสัตว์เขาแนะนำด้วยเหรอพี่
สัตว์จังหวัดเลยครับ
ปศุสัตว์จังหวัดแนะนำเลยใช่ไหม อ๋อ
อบรมไปอบรมให้ข้อมูลน้ำเชื้อเขาก็ให้ฟรี
อ่าอ่า อือฮึ
น้ำเชื้อให้ฟรีแต่ว่าค่าผสมอะหมอเขามีค่าใช้จ่ายก็
ใช่เป็นธรรมดา
ธรรมดาครับผม
ครับ ก็ช่วยค่าน้ำมันรถกันไปเนาะ
ครับผม
นี่ มันออกมาก็เป็นแบบนี้นะครับพี่น้องนี่
ครับ
เป็นแบบนี้นี่นี่แม่เป็นเล่เด้
ครับ
ยังออกไปทั้งเล่เลยนี่
ครับ
นะครับนี่ตัวนั้นล่ะ แม่เป็นอ่า
บราห์มัน
บามันแดงใหญ่
ครับ
อ่าก็ออกไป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 แดงอยู่ ก็เปลี่ยนแนวดูเนาะพี่เนาะเพราะว่า ผสมบามันแล้วสวยๆบางตัวเราอยากจะได้ราคาที่เราตั้งใจมันก็ไม่ได้
ครับ เพราะว่า สุดท้ายมันก็ไปจบที่เนื้อครับ
สุดท้ายก็ไปจบที่เนื้อ
แล้วก็เดี๋ยวนี้คนที่ว่ารัก รักบราห์มัน
ครับ
เขาก็ เลี้ยงมันราคามันไม่ได้
อืมอืม
ก็ แต่ว่าใจรักก็เลี้ยงอยู่นี่แหละ
อือฮึ ก็คือรักในความ ใหญ่ความแดง
ครับ ครับ
ความสวยของมันเนาะ
ครับ
แต่สุดท้าย อ่าถ้าไปเทียบราคาแบบเป็นเนื้อด้วยกันแล้วอะ เกรดเนื้อมันสู้พวกเนี่ยแองกัสแบงกัสวาโดยเฉพาะวากิวเนาะพี่
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้กลุ่มเขารับซื้อคืนยังไงครับพี่
ตอนนี้ มันจะมีงานที่อุบลนะครับ
เดือนกุมภา
เกษตรอีสานใต้ครับ
อ่าเดือนกุมภาครับพี่
ผมก็จะส่งวัวพวกนี้ครับ
หืม
เข้าไป
ไปโชว์เหรอ
ไปขายครับ
เอาไปขายเหรอ
ครับเขาปศุสัตว์จังหวัดเขาว่าขั้นต่ำโลละร้อย
โลละร้อย
ครับผมชั่งกิโลกันเลย
ตัวผู้ตัวเมียไม่รู้
ครับ
โลละร้อยอ๋อ
ชั่งกิโลกันเลยคือว่า
อ๋อ
คนซื้อก็ไม่เสียเปรียบคนขายก็ไม่เสียเปรียบชั่งกิโลกันเลยไม่ต้องมาว่า
ครับ อือฮึอือฮึ
หมื่นสองหมื่นไม่ต้อง
อืมอืมไม่ต้องมาต่อรองกัน
ครับผมชั่งกิโลเลย
อ่า ก็ชั่งกิโลกันอย่างเงี้ย พี่คิดว่าถ้าถึงเดือนกุมภาเนี่ยงานเกษตรอีสานใต้อุบลเนี่ยมันจะตกประมาณกี่กิโล
ผมว่าได้ประมาณสามร้อย
สามร้อยโล
ครับ
คูณร้อย
สองร้อยถึงสามร้อยโลเนี่ยได้แน่นอน
เอาตีสักสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบก็สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
ครับผม
แล้ว ตอนนี้ไม่กี่เดือนนะ
ตอนนี้ได้สองเดือน
สองเดือนอ่ากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาอีกเจ็ดเดือน
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะย่านม
เก้าเดือนได้สองหมื่นห้า
ครับผมแล้วผมผมผมจะ ผมจะย่านมคือคือตัวนั้นอะข้างในอะ
อ่า อ่าอ่า ครับครับ
ข้างข้างข้างในเนี่ยมันได้แล้ว
เออเออเออ
ไม่ต่ำกว่าสองร้อยละ
อืม
เนี่ยครับ
ไอ้สองตัวดำๆนั่นนะ
ครับสองตัวเล็กเนี่ย
อ๋อ
ผมให้ผมให้คนที่ว่าเขาเคยขายมาดู
ครับ
เขาบอกว่าไม่ต่ำกว่าสองร้อยแล้วเนี่ย
โอ้ไม่ต่ำสองร้อยโล
เขาว่ามันนะเขาว่ามันตัน
อ๋อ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 
เนี่ยถ้าถ้าว่าเราขายเนี่ยได้สองหมื่นแล้ว
อ๋อ
เพราะว่า สมาชิกกลุ่มโคนินอุบลเขาก็ให้อยู่แล้วสองหมื่น
อืมคือตอนนี้เราเลี้ยงเป็นเป็นงัวต้นน้ำเนาะเรายังให้กินหญ้าได้แต่ในกรณีเข้าขุนน่ะ
ใช่ครับใช่ ใช่กิน หัวอาหารกับฟาง
จะไม่ให้หญ้าสดเลย
ใช่ครับ
นี่ก็คือ เรื่องของอ่าเปอร์เซ็นต์ไขมันแทรกเนาะไปสร้างเอาตอนขุน
ใช่ครับ ครับตอนนี้เราก็สร้างโครงสร้างให้มันก่อน
สร้างโครงสร้างสร้างเนื้อให้มัน
แล้วก็ให้เนื้อครับผม
ครับนี่ อย่างนี้ก็สองร้อยได้ละประมาณสองร้อยโลได้ละตัวนึงก็ประมาณสองหมื่นเนาะ
ได้ ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นแม่บล็อกเนี่ย อ่าครบสองปีเนี่ยมันจะตกอยู่ตัวตัวละประมาณเท่าไหร่นะแบบเนี้ย
ถ้าเป็นแม่บล็อกก็ประมาณสามหมื่นกว่าบาท
สามหมื่นกว่าบาท
ครับผมเพราะว่ามันจะเกินเกินสามร้อยแน่นอน
คือ เกินสามร้อยแน่นอนเนาะ
เนี่ยผมกะว่าก็จะได้ไปโชว์เขาว่าผมว่าเกินสามร้อย
อือฮึ อือฮึ โอ้ พี่จะเอาเห็นว่าจะเอาตัวผู้ไปใช่ไหม
ตัวผู้ครับตัวนี้
ตัวตัวนี้ไม่ได้เอาไปใช่ไหม
ตัวนี้จะเอาเป็นแม่บล็อกก่อนครับเพราะว่าแม่เขา
อ๋อเป็นแม่บล็อกก่อนใช่ไหม
แม่แม่เขาโครงสร้างใหญ่ผมก็เลยอยากได้ไว้ก่อน
อืมอืม อืมครับครับนี่ ครับถือว่าเป็นอีกอีก รูปแบบของการเลี้ยงเปลี่ยนจาก อ่าตอนแรกก็คือตั้งใจมาทำสวน
ครับ
แล้วไปซื้อขี้งัวมาซื้อเท่าไหร่มันก็ไม่พอใส่สวน
ครับ
ก็เลยไปซื้องัวมาเลี้ยง
ครับ
ตอนแรกซื้อมาสองตัวก็ไม่พอ
ครับ
เออซื้อไปซื้อมาก็ เห็นงัวบราห์มันแดงเป็นราคา แต่ว่ากว่าของเราจะโตกว่าจะได้ขาย ราคามันลงไปแล้ว
ครับผมราคาเออ
เออ แล้วอย่างนี้แสดงว่าก็ไม่ถือว่าติดมือใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ตั้งใจแบบซื้อมาขายไปอ่ะเนาะ
ไม่ติดครับไม่ติด ครับเพราะว่า
ก็
จริงๆแล้วอ่ะวัวเราเนี่ยมันเพิ่งจะเริ่มโต
อืม
เพราะว่าเราซื้อแม่บล็อกมาใช่ป่ะ
ครับ
เราซื้อแม่บล็อกมาทีนี้มันก็เริ่มให้ลูกเนี่ย
อ่า
ให้ลูก ทีนี้ลูกมันอะยังไม่โต
อ่า
เราก็ยังขายไม่ได้
ครับ
จริงๆผมจะว่าคิดว่าผมจะขายแม่ท้องผสมท้องแล้วก็จะขาย
อ๋ออ๋อ อ๋อ
แบบที่ผมเคยซื้อเขามา
ซื้อมาเออเออเออ
ทีนี้มันยังไม่เป็นอย่างที่เราคิดราคามันไม่ได้ก็เลยต้องเลี้ยง
มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดราคามันไม่มาเนาะ
ครับผม
ราคามันไม่มาเราก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบไปคือเอาอย่างเงี้ยพี่ซื้อมาเท่าไหร่นะตัวนี้นะเอานี่
ครับ
นี่
ตัว ตัวนี้ก็นะซื้อมาหกหมื่นกว่า
หกหมื่นนี่ท้องอยู่ไหม
ตัวนี้ยัง
ยังไม่ท้องถามหน่อยถ้าเกิดว่าทุกวันเนี่ยเขาซื้อขายกันอยู่ประมาณเท่าไหร่ถ้า
ตัวเนี้ย
อ่ะ
ไม่เกินไม่ถึงสามหมื่น
ไม่ถึงสามหมื่น
ครับ
ใหญ่ขนาดนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกแองกัสที่พี่ผสมมาใหญ่ขนาดนี้ล่ะเนี่ย
ครับ ขนาดนี้เหรอ
เออ
สี่ห้าหมื่น ครับผมเพราะว่าเขาเอาเนื้อ
นี่ อืม
เขาเอาเนื้อ
นี่คือเหตุผลที่พี่ต้องต้องเปลี่ยนมาตามคำแนะนำของเกษตรใช่ไหม
ใช่ครับใช่ ใช่เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ที่ว่าโคนินอุบลเนี่ย
ครับ
เขามีโรงเชือดอยู่
อ่าอ่า
เขาส่ง สากลหนองสูง
ครับ
แม็กบีฟ
ครับ
แล้วก็
ก็มีอยู่สามที่มั้งเดี๋ยวนี้
อะไรนะ สามสามสี่ที่อ่ะ
อ่าสามสี่ที่ ก็คือเขามีโรงเชือดแล้ว
ครับเขาส่งเขาเขาสามารถส่งไปให้
อ่า
ทางนู้นได้
ครับ แล้วก็ตรวจเกรดไขมันละตีราคาได้เนาะ
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ เด็กรุ่นใหม่เขาไม่ไม่ค่อยกินแล้วแหละไอ้ลาบเลือดแดงๆอ่ะ
<laughs> ลาบ
เขาจะเข้ากินชาบู
เออเขาชอบกินชาบู
สเต็กพวกอะไรตามห้างตามอะไรน่ะ
อ่า ใช่ใช่ใช่ครับพี่
เขาก็เลยเปลี่ยนแนวแนวความคิด
อื มตอนแรกไอ้เราตั้งใจ ที่ซื้อมากก็คือเอาขี้กับซีเฮด บามันไลเอฟขายนะครับพี่น้องจริงๆว่าเราก็งามเด้ แต่ละตัวนะครับขั้นขั้นเป็นนี่ คือจังซี่นะครับเป็นสมัยตะกี้นี่ก็ว่ากันไปแล้วเกือบแสนแล้วนี่ ถ้าถ้าแบบนี้นะพี่นี่ มีห้าหกหมื่นซื้อไม่ได้นะเมื่อกี้นะ ถ้าแบบนี้นะ
อ๋อผมไปถามสุวิทย์เก้าหมื่นแปดหมื่น
<laughs> มีห้าหกหมื่นซื้อไม่ได้ใช่ไหมล่ะเนี่ยอย่างนี้นะอย่างนี้ก็ว่ากันห้าหกหมื่นแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ใช่ครับ
เออถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ
เมื่อก่อน เดี๋ยวนี้เขาให้หมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาท
<laughs> เขาให้หมื่นกว่าบาทเหรอ
ครับก็เลยเอาเป็นแม่บล็อกหมดเลย
เก็บไว้เป็นแม่บล็อกเนาะเรามาทำพรีเมียม
ครับ
นะครับก็ได้ความรู้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้พาพี่น้องเลาะมาเบิ่ง คอกงัว สมัยราคาแพง นะครับ แต่ว่าพอมัน ออกแม่แผ่ลูกมาแล้วราคามันลงนะครับก็เลยต้องเปลี่ยนแนวนะครับมาเฮ็ดงัวเนื้อเกรดพรีเมียมนะครับตามคำแนะนำของ
ปศุสัตว์จังหวัด
ปศุสัตว์จังหวัดอุบลเนาะ
ครับผม
แล้วก็ทั้งกลุ่มด้วย
ครับกลุ่ม
พี่เป็นสมาชิกของกลุ่ม
ผมเป็นสมาชิกกลุ่มโคนินบน
โคนินอุบลนะครับนี่ขอบคุณมากๆเลยครับพี่ที่ให้ความรู้กันนะครับสำหรับคลิปนี้หรือผู้ใดที่อยาก คุย ตอนนี้เราเปิดให้คนเข้ามาดูมา
เขา
ศึกษาอะไรบ้างไหม
เขายังไม่รู้จักฟาร์ม
ยังไม่รู้จักใช่ไหมก็จะรู้จักวันนี้แหละ
ฟาร์ม ครับผม
มีเบอร์โทรไหมพี่
มีครับ
เอาเบอร์โทร
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปด
สี่ห้าหกสาม
สี่ห้าหกสาม ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับพี่สำหรับข้อคิดดี ๆ นะครับ
ครับผม
กะเฮ็ดงัวงามมันขายบ่ได้ราคาจำเป็นต้องเปลี่ยนมาเป็นงัวเนื้อนะครับงัวเนื้อกับบ่แม่นงัวเนื้อเขียงในบัดตานี้นะครับเฮ็ดทั้งที่ก็เอามันเกรดพรีเมียมไปเลยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจังพ้อกันคลิปใหม่นะครับได้ความรู้หลาย